สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเจ้า เจ้าปี้นายน้องมิตรแก้วสหายคำ วันนี้น้องคนไทยชวนมาไกลทุกคน ขับรถมาห้าสิบกว่ากิโล มาเดินชมนกชมไม้ <laughs> หาเกาลัดนะคะ เกาลัดดกมาก ปีนี้แหล่งเขาเลยคน แอปเปิลจิ๋ว ฮะ แอปเปิลจิ๋วค่ะ ร่วงเต็มเลยค่ะ
เฮ้ยไม่มีเลยอ่ะ
คน
หรือว่ายังไม่ร่วง
แอปเปิลจิ๋ว
ไปฝั่งนี้ป่ะ
ไป ไปไหนก็ไป
ก็ไปเก็บเกาลัด
ไป <laughs> อ๋อ ทักทายหน่อย <laughs> นี่ นี่คนขับรถส่วนตัวป้านะคะ วันนี้นั่งหลัง นี่ค่ะ ดกอยู่ แต่ว่าไม่ร่วง จะได้ไหมนี่วันนี้ มาดู
แห้งเลยอ่ะ
เห็ดก็ไม่มี เพราะว่าป่าแห้งมาก เมื่อกี้เจอรถจอดหลายคันอยู่ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนนะคะ เริ่มเปลี่ยนสี ฝนไม่ตกอ่ะ ดกนะ ดก คนมาเดินค่ะ คนมาจ็อกกิ้งทุกคน เห็นไหม เดินเลย เดินเลยตัวเอง ขอป่าฝนนิด ป่าสนนิดหนึ่ง แผ่นดินแห้ง หนาว ลืมเช็คอะกี่องศาเนี่ย อุ้ยเห็ด เห็นไหม เห็ดอะไรเนี่ย แห้งหมดแล้ว โอ้ อันนี้เห็ดขอนไง เห็ดขอนที่เขากินกันนะคะ เขาเรียกเห็ดอะไรนะ หนังไก่เหรอ เห็ดหนังไก่ เห็ดอะไรนะเนี่ย เห็นไหม แต่ว่าเขาแห้งแล้วอะ เนี่ยค่ะ อุ้ยดงเลยนะเนี่ย ดงเลยนะ ดงเลย เขากินกันทุกคน อืม เอามาซุปเนี่ย ดำๆเนี่ยใช่เลย <laughs> โบชู อ่า นี่ก็ใช่ มดเห็ด ทุกคนเห็นเห็ดไหม เห็ดที่ขอนไม้อ่ะ เห็นไหม นี่ไง
เนี่ย แกมาต้องออกกำลังกายแบบเนี้ย
ใช่ นี่เลยเห็นไหม ต้องออกกำลังกาย เห็ดไม่มี แห้ง นั่นก็เกาลัดนะคะ เห็นไหมคน เดี๋ยวนี้ดงเลย แต่ที่เราเก็บประจำอ่ะ ต้นนั้นค่ะ อย่างดกค่ะ เป็นป่าสนเนาะ ปีก่อนปีก่อนโน้นเมื่อเมื่อตอนส่งตอนที่โควิดมาคนเจอดงเห็ดผึ้งนะคะผึ้งหวาน ผึ้งซาตาน <laughs> ดีใจใหญ่เลย กรีดกราดใหญ่เลย นั่นก็เกาลัดนะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งค่ะ เยอะแยะมากมายเจอมาดามเดินอยู่ โอ้ยวันนี้ วันนี้ออกกำลังกายจริงๆนะเนี่ยน้องมด นั่นก็แอปเปิลนะคะแอปเปิลมีหลายต้นทุกคน แอปเปิลเขาลูกไม่โต ไม่มีอ่ะเห็ดไม่มีเลยอ่ะ ดินแห้ง
Ja, ja,
ภาษา ภาษาต่างกับเรา <laughs> ภาษาดัตช์นะคะ เขาใช้ภาษาดัตช์ตรงนั้นน่าจะหล่นแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราจะไปเก็บตอนนี้นะคะต้นนี้ค่ะ นี่เป็นซุ้ม ซุ้มต้นสนนะคะโอ้แผ่นดินแห้งจังเลยไม่มีหรอกเห็ดน่ะไม่เจอเลยมีแต่เจอแต่เห็ดขอนนะคะ ขับรถผ่านมาข้างทางก็เจอเห็ดขอนทุกคน เห็ดขอนมันดำแล้ว เขาจะออกเป็นแบบว่าช่วงๆอ่ะ
ไปเก็บ
นี่แหละค่ะจะเลี้ยวแล้วค่ะ
ตรงไหนอะ
นี่ค่ะ
ตรงนู้น
เลี้ยวเลย เลี้ยวแล้วนะคะโอ้นี่ไงเห็ดออกแล้วน้องมด
ไหน
ได้แล้วแต่ว่าถ่ายรูปเฉยๆ
เออ
โอ้ย
มา
ทุกคนเจอเห็ดนั่นนั่นแหละ
ไหนวะ
นี่ไง เห็ดนั่นแหละน้องมด
กินได้ไหมนะ
กินได้ แต่ว่าเราไม่กล้า เราไม่กล้านะคะเดี๋ยวนะน้องมดเดินไปเลย เจอเห็ดหน้าแหล่มีอยู่นะ เดี๋ยวจะไปดูจุดนี้ที่เคยเจอผึ้งเกาลัดนะคะผึ้งเกาลัดป้าจะเจอแถวนี้เลย <laughs> เดินก็จะสะดุดทุกคนไม่มีแรง อาการยังไม่ค่อยดีนะคะแต่ถ้าป้าออกป่าออกดอยอะสุขภาพจิตป้าก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าอยู่แต่ในบ้านมันก็จะอยู่แต่เดิมๆอากาศมันก็ไม่ได้ถ่ายเทนะคะ นี่ค่ะเจอไหมเจอดงเห็ดเกาลัดเห็ดเห็ดผึ้งเนยเจอไหมนี่ดงเห็ดผึ้งเนยป้าทุกคนเนี่ยค่ะนี่แหละ นี่แหละทุกปีเลยจะเจอนะคะเห็ดผึ้งหวานผึ้งเนยผึ้งเกาลัดว้ายเจออยู่แต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงทุกคน โอ้ยเห็ดอะไรนี้ โอ้ยไม่ใช่เห็ดพิษเห็ดพิษ เห็ดพิษ เห็ดญาติเยอะ นั่นค่ะถ้าไปก็ คงไม่เจอนะคะเพราะฉะนั้น ไปดงเกาลัดของเราดีกว่านะคะ ไปดงเกาลัดของแน่ๆเลยทุกคน นี่แหละ เห็นไหมเนี่ย มันแห้ง มาทุกครั้งจะได้เห็ดไปแกง นี่นะคะ อุ้ยปีแรกที่ป้าเจอขนไปแทบไม่ไหวทุกคน เยอะมากเป็นเห็ดเอ่อเป็นผึ้ง ผึ้งสตานว่าไงนะ โอ้ยทุกคนป้ามาช้า ปีนี้ป้ามาช้า เรามาช้าเหรอเนี่ย ฮะ
มีคนมาเก็บไปแล้ว
เรามาช้าเหรอ
ใช่แล้ว
ฮะ ทุกคน นี่ไง เกาลัดป้า นี่ไงคะ อืมเนาะ ไม่ทันแล้วทุกคนมาช้าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม ถุงมือก็ไม่ทันใส่เลยโอ้ยทำไมเรามาช้าเหรอเนี่ย โอ้ยถุงมือก็มี ไม่ทันใส่แล้ว คนดูสิ งามไหม งามไหมเอ่ย งามไหมลูกสวยนะ เดี๋ยวก่อนเด้อ อ่ะดูดูวิวนิดนึง ดูวิวนิดนึงเดี๋ยวป้าจะเก็บแล้ว เดี๋ยวจะเอาขึ้นปกให้ว่าได้กี่ลูกนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังแรงใจ อันนี้คือต้นเขานะทุกคน ต้นเขาอะเนี่ยค่ะกำลังอ้าเลย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ